JAS 39E Gripen หรือที่รู้จักกันในชื่อ Gripen E คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ Multi-Role Generation ที่ 4.5 ที่ทันสมัยที่สุดในโลก และได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Saab AB จากประเทศสวีเดนในขณะที่กองทัพอากาศไทยได้ใช้งาน Gripen รุ่น 4 ดีมาหลายปีแล้วความสนใจในการอัปเกรดหรือจัดหาเครื่องรุ่นใหม่อย่าง Gripen E นั้นถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญ เนื่องจากมีความสามารถที่ล้ำหน้ากว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดทั้งในด้านการโจมตีทางอากาศ การรบภาคพื้นดินการรบอิเล็กทรอนิกส์และการประมวลผลข้อมูลจากระบบเซ็นเซอร์ต่างๆแบบเรียลไทม์ Gripen E ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในสงครามยุคใหม่ โดยมีขุมพลังเป็นเครื่องยนต์ GEF C14G ซึ่งมีแรงขับสูงกว่าเดิมถึง20%เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ RM12 ของรุ่น C D ส่งผลให้ Gripen E มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นความสามารถในการทะยานสู่ระดับความสูงได้เร็วขึ้น รวมถึงสามารถแบกอาวุธและเชื้อเพลิงได้มากขึ้นด้วย นอกจากนี้เครื่องรุ่นใหม่ยังมาพร้อมกับระบบเรดาร์ Raven ES05 แบบ AESA ที่ทันสมัยที่สุด ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย และมีความสามารถในการรบอิเล็กทรอนิกส์และป้องกันตนเองได้อย่างเหนือชั้น หนึ่งในจุดเด่นของ Gripen E คือการมีระบบ Skyward G ซึ่งเป็นระบบ IRST หรือ Infrared Search and Track ที่สามารถตรวจจับความร้อนจากเครื่องบินหรือขีปนาวุธของศัตรูได้โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ ซึ่งเหมาะกับการรบกับเครื่องบินล่องหนหรือในสภาพแวดล้อมที่เรดาร์ใช้ไม่ได้ผล การมีทั้งเรดาร์ AESA และ IRST ทำให้ Gripen E มีความสามารถในการติดตามเป้าหมายแบบ 2 ช่องทาง พร้อมกับระบบรวมข้อมูลเซ็นเซอร์หรือ Sensor Fusion ที่สามารถแสดงภาพสถานการณ์การรบอย่างครบถ้วนให้กับนักบิน ห้องนักบินของ Gripen E ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้จอภาพแบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่เรียกว่า WAD หรือ Wide Area Display ซึ่งนักบินสามารถปรับมุมมองหรือหน้าจอได้ตามสถานการณ์ พร้อมระบบคำสั่งเสียงและการควบคุมแบบ HOTAS ที่ช่วยให้สามารถสั่งการทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ความทันสมัยนี้ทำให้นักบินสามารถจัดการกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ในเรื่องขององค์การใช้อาวุธ Gripen E สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบไกลอย่างเมทีออซึ่งเป็นขีปนาวุธรุ่นล่าสุดจากยุโรปที่มีระยะยิงไกลกว่า AIM 120 AMRAAM ถึง 2 เท่ารวมถึงสามารถใช้งานขีปนาวุธแบบใกล้อย่าง IRIST หรือ Sidewinder ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนั้นยังรองรับอาวุธโจมตีภาคพื้นดินหลากหลายชนิด เช่น GBU-12 JDAM ระเบิดนำวิถีด้วย GPS และขีปนาวุธ Taurus KEPD 350 สำหรับโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้เช่นกัน ทั้งนี้ Gripen E ยังสามารถบรรทุก RBS 15 ซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเหมาะกับการป้องกันน่านน้ำหรือการคุกคามจากเรือรบของศัตรู จุดที่ทำให้ Gripen E โดดเด่นเหนือเครื่องบินขับไล่ในระดับเดียวกัน คือการออกแบบให้มีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการสูง โดยสามารถขึ้นบินจากสนามบินที่มีรันเวย์สั้นได้ และยังสามารถใช้ถนนในชนบทเป็นลานบินฉุกเฉินได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ระบบบำรุงรักษาของเครื่องถูกออกแบบให้เปลี่ยนชิ้นส่วนหลักอย่างเครื่องยนต์ได้ภายในเวลาเพียง1ชั่วโมง โดยเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คน ซึ่งช่วยเพิ่มความพร้อมในการรบของฝูงบินได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ Gripen E ยังถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายหรือ Network Centric Warfare ได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยสามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินอื่น UAV หรือหน่วยรบภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ ระบบ Data Link ของ Gripen นั้นรองรับทั้ง TIDLS ของสวีเดนและ Link 16 ของ NATO ซึ่งช่วยให้สามารถปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อ ในบริบทของประเทศไทย Gripen C D ได้เข้าประจำการกับฝูงบิน 701 ของกองทัพอากาศไทยที่ฐานทัพอากาศภูเก็ตตั้งแต่ปีพ.ศ. ศาลา 2554 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีบทบาทสูงสุดของไทยในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา หากกองทัพอากาศไทยมีแผนการอัปเกรดเป็นรุ่น E F จะช่วยเสริมศักยภาพการรบและความสามารถในการป้องกันประเทศในระดับภูมิภาคได้อย่างมหาศาล Gripen E เหมาะอย่างยิ่งกับการรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ เช่นเครื่องบินล่องหนขีปนาวุธร่อนหรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้สูงที่ประเทศไทยจะสามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมจาก Gripen C D ได้กับ Gripen E เนื่องจากทั้งสองรุ่นมีระบบภาคพื้นคล้ายกัน และนักบินที่ฝึกจาก Gripen C D จะสามารถเรียนรู้การใช้งานเครื่องใหม่ได้ในระยะเวลาอันสั้น จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวสำหรับการป้องกันประเทศ ในเชิงเศรษฐศาสตร์การทหาร Gripen E ยังมีต้นทุนในการบำรุงรักษาและการใช้งานที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่จากประเทศอื่น เช่น F-16V หรือ Rafale ในขณะที่มีประสิทธิภาพการรบที่ใกล้เคียงกันหรือเหนือกว่าในบางด้าน ซึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับประเทศที่ต้องการประสิทธิภาพสูงในงบประมาณที่จำกัด การที่ Gripen E ใช้โครงสร้างแบบเปิด Open Architecture ยังเปิดโอกาสให้ไทยสามารถพัฒนาและติดตั้งระบบอาวุธหรือเซ็นเซอร์เฉพาะได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบจากอเมริกา ยุโรป หรือแม้แต่การพัฒนาอาวุธภายในประเทศเอง Gripen E จึงเป็นแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่นและตอบสนองต่อยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศในระยะยาวได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้การมีระบบจำลองการรบหรือ Tactical Simulator ที่มาพร้อมกับ Gripen E ยังช่วยลดต้นทุนในการฝึกนักบินและเพิ่มความปลอดภัยในการฝึกซ้อม นักบินสามารถฝึกสถานการณ์จริงเช่นการหลบหลีกขีปนาวุธการต่อสู้ทางอากาศการยิงเป้าหมายภาคพื้นดิน หรือแม้แต่การรบในสภาพแวดล้อมที่มีการรบอิเล็กทรอนิกส์เข้มข้นได้โดยไม่ต้องนำเครื่องบินขึ้นบินจริง หากมองในระดับยุทธศาสตร์ Gripen E จะช่วยยกระดับความสามารถของกองทัพอากาศไทยให้เทียบเท่ากับประเทศชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเสริมสร้างความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีด้วยการร่วมมือถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก Saab ที่มีประวัติให้ความร่วมมือกับไทยในโครงการก่อนหน้า เช่นการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการซ่อมบำรุงและระบบควบคุมการบิน สุดท้ายนี้ Gripen E ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่เท่านั้น แต่คือระบบรบทางอากาศแบบสมบูรณ์ที่รวมความสามารถในการตรวจจับ การรบการสื่อสารและการเอาตัวรอดไว้ในเครื่องเดียว ด้วยความสามารถทั้งหมดนี้จึงไม่น่าแปลกใจที่หลายประเทศรวมถึงไทยต่างพิจารณาให้ Gripen E เป็นเครื่องบินหลักของฝูงบินในอนาคต JAS 39E Gripen หรือที่รู้จักกันในชื่อ Gripen E คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ Multi-Role Generation ที่ 4.5 ที่ทันสมัยที่สุดในโลก และได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Saab AB จากประเทศสวีเดนในขณะที่กองทัพอากาศไทยได้ใช้งาน Gripen รุ่น 4 ดีมาหลายปีแล้วความสนใจในการอัปเกรด หรือจัดหาเครื่องรุ่นใหม่อย่าง Gripen E นั้นถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญ เนื่องจากมีความสามารถที่ล้ำหน้ากว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดทั้งในด้านการโจมตีทางอากาศ การรบภาคพื้นดินการรบอิเล็กทรอนิกส์และการประมวลผลข้อมูลจากระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ แบบเรียลไทม์ Gripen E ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในสงครามยุคใหม่ โดยมีขุมพลังเป็นเครื่องยนต์ GEF C14G ซึ่งมีแรงขับสูงกว่าเดิมถึง20%เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ RM12 ของรุ่น C D ส่งผลให้ Gripen E มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นความสามารถในการทะยานสู่ระดับความสูงได้เร็วขึ้น รวมถึงสามารถแบกอาวุธและเชื้อเพลิงได้มากขึ้นด้วย นอกจากนี้เครื่องรุ่นใหม่ยังมาพร้อมกับระบบเรดาร์ Raven ES05 แบบ AESA ที่ทันสมัยที่สุด ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย และมีความสามารถในการรบอิเล็กทรอนิกส์และป้องกันตนเองได้อย่างเหนือชั้น หนึ่งในจุดเด่นของ Gripen E คือการมีระบบ Skyward G ซึ่งเป็นระบบ IRST หรือ Infrared Search and Track ที่สามารถตรวจจับความร้อนจากเครื่องบินหรือขีปนาวุธของศัตรูได้โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ ซึ่งเหมาะกับการรบกับเครื่องบินล่องหนหรือในสภาพแวดล้อมที่เรดาร์ใช้ไม่ได้ผล การมีทั้งเรดาร์ AESA และ IRST ทำให้ Gripen E มีความสามารถในการติดตามเป้าหมายแบบ 2 ช่องทาง พร้อมกับระบบรวมข้อมูลเซ็นเซอร์หรือ Sensor Fusion ที่สามารถแสดงภาพสถานการณ์การรบอย่างครบถ้วนให้กับนักบิน ห้องนักบินของ Gripen E ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้จอภาพแบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่เรียกว่า WAD หรือ Wide Area Display ซึ่งนักบินสามารถปรับมุมมองหรือหน้าจอได้ตามสถานการณ์ พร้อมระบบคำสั่งเสียงและการควบคุมแบบ HOTAS ที่ช่วยให้สามารถสั่งการทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ความทันสมัยนี้ทำให้นักบินสามารถจัดการกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ในเรื่องขององค์การใช้อาวุธ Gripen E สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบไกลอย่าง Meteor ซึ่งเป็นขีปนาวุธรุ่นล่าสุดจากยุโรปที่มีระยะยิงไกลกว่า AIM 120 AMRAAM ถึง 2 เท่ารวมถึงสามารถใช้งานขีปนาวุธแบบใกล้อย่าง IRIST หรือ Sidewinder ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นยังรองรับอาวุธโจมตีภาคพื้นดินหลากหลายชนิด เช่น GBU-12 JDAM ระเบิดนำวิถีด้วย GPS และขีปนาวุธ Taurus KEPD 350 สำหรับโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้เช่นกัน ทั้งนี้ Gripen E ยังสามารถบรรทุก RBS 15 ซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือได้อย่างมีประสิทธิ